ดูสิ It's cross the signal in the sky, singing in the sky, all of my head. ปิดตัวแปลงเสียงดีกว่า Drifted ground, yeah. มาแล้วมาแล้ว submerge โอ้ยเสียงน้ำมาก่อนเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเคฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 As I'm dreaming this real. So if you're asking me, I want you to know. When my time comes, forget the wrong that I'm done. Help me leave behind some reason to be missed. ซื้อแล้วภาคใหม่ก็ซื้อ When you're feeling empty, keep me in your memory. Music volume เหรอ Sound effect เอาเอ๊ะประมาณนี้แล้วกัน Sound effect Music volume โอเค ถูกแล้ว Graphic Music Just brightness อันนี้ต้องตามหาของด้วยดิ ถ้าว่ามันเนื้อหามันต้องตามหาแบบ กลายเป็นแบบนี่เราจะเป็นสัตว์หากินกลางคืน ตอนเช้าสว่างจ้า กลางคืนแดดจ้า กลางวันมาเห็นดาวกาดเกลื่อนโอเควันกราฟิก <coughs> โอ้ตามมาเลยเหรอ ไหวปะวะ View Distance Infinity <laughs> เว้ยแมวแมว โอเค Brightness โอเคนะ Brightness Apply ดูเครื่องก่อนว่าไหวไหม เครื่องจะไหวไหมเอ่ย In your memory โอเคใช้ได้ Forgetting all the hurt inside you learn to hide so well. Pretending someone else can save me from myself. I can't be who you are. I can't be who you are. โอ้2015ใช้ได้นะเนี่ย ภาพสวยอยู่ เอาละ <coughs> เมืองไทยในอนาคตแม่แน่เลย เรือมอเตอร์อย่างนี้ The world perfect a bit sometime The door เอ้า โอ้ เพลงเพิ่งมา ลืมคลิกหน้าจอตายเลย นี้ ที่ไปที่มาไม่รู้เลย อยู่แกเป็นเด็กสองคน ลอยตามเรือมา แล้วก็โลกที่ล่มสลายก็ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะเมืองมนุษย์เราแหละ ไม่ใช่ต่างดาวหรือต่างโลกอะไรทั้งนั้นว่าดูอุปกรณ์รอบๆ แล้วก็เหมือนคุ้นชินคุ้นตาเลย แต่จะเป็น setting world น้ำท่วมโลก Not your friend Fire Pull the trigger to stranger Ah Pull the trigger give bread to stranger Nice ลงเรือมาไกลมาก ไม่รู้มาจากไหน ป้อง เอ้ย นี่เรามาจากไหนเนี่ย ดูแล้วก็คงเป็นพี่น้องกัน น้องน่าจะเป็นเอเลี่ยนนะ ชัวร์เลย เอเลี่ยนแน่เลยตัวน้องเนี่ย น้องชาย โอ้โหแอนควบคุม มุมกล้อง แต่เดิน แค่เดินก็กล้องก็หันตามแล้ว แปลกแฮะ นี้ ถ้าจะล็อกกล้องต้องอันออกขวา สั่งท้าย ซ้าย เอาน้องไปนอน น้องไปนอนก่อน น่าจะเดินทางกันมาไกลไม่สบาย เดินแบบลอยๆด้วยนะ game ปี 2015 นี่จะเอาอะไร ต้องทำไง วางเตานี่ไม่ได้เหรอปิ้งน้องกินหิว เดี๋ยวปิดเพลงดีกว่าอยากซึมซับบรรยากาศน่าจะผ่อนคลายดี game นี้เฮ้ย ได้รับบาดแผลอะไรมาด้วยเนี่ย เอ๊ะ อ๋อเรื่องราว หมู่บ้านชาวประมงมี พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องก็อยู่ด้วยกัน ก็รักกันด้วย ในตอนเช้าว่ามีพระอาทิตย์ เอาร้อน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 แผลติดเชื้อป่ะนะอันตรายนะเนี่ย ร้อนร้อนร้อน ลงพุงด้วย ว่าไงหนู
Taco Blade Must
Need something to stop Taku bleeding อ๋อเลือดกำลังไหลอ่ะ น้องชื่อทาคุ ชื่อเต็มๆว่าโอตาคุ เอ้ยเสียงอะไรเหมือนมีสิ่งมีชีวิต อ๋อจริงด้วยนก ไหนหาอะไรมาหยุดเลือดมาห้ามเลือดน้อง โอ้โห มองยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีไฟจราจรด้วย ไม่ใช่ไฟจราจรเป็นป้าย เสียงอะไรยังเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เสียงน้ำเหรอ วิ่งกดวิ่งตัวไหนวะ กระโดดไหมกระโดดกระโดดกระโดด ลองปุ่มลองปุ่มให้หมดเลย ไม่มีน่าจะยังไม่สอนอะไร ไปเรื่อยๆก่อนโอเคหาของมาห้ามเลือดให้น้อง เอาไปไม้ได้ไหมเนี่ย ลงไม่ได้อุ้ยน้ำเขียวเลย นี่จะน้องน่าจะติดพิษไปมั้งเนี่ย เริ่มไอแล้วเริ่มไอแล้ว อันนี้ป่ะ เนี่ยหมอใบตำแย โอเค ลงเรือหางยาว เรือซิ่งเรือซิ่ง เอ้ยทางนั้นน่าจะมีอะไรนะ ตรงนั้น เอา น่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรืออะไรไม่ใช่ดูอะไรยังเฮ้ยเดี๋ยวนะด้านขวาเหมือนมีคนเลย
Bird.
Accelerate ตัวนี้ นะ เมื่อกี้มี accelerate อะไรนะ อ่านไม่ทัน โอ้ เหมือนมีคนอยู่เลยอ่ะ คนตัวขาวๆซีดๆดิบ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  อ๋อ มี map อย่างนี้ให้ด้วย เออ ดีหน่อย เมื่อกี้เหมือนเห็นคนตัวขาวๆอ่ะ อ๋อ โอเค นี่ถอย นี่เดินหน้า ต้องจอดตรงนี้แหละ นี่ ซอมบี้เหรอ ซอมบี้เปล่า เราเป็น game ชิวๆไม่ใช่เหรอ Neoness Hotel ปึ๊บอ๋อ มาแล้ว สาวน้อย assassin เสียงอะไรทางซ้าย ทางกระจกไปได้เปล่า อ๋อ นี่ไงคำใบ้ก็คือ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ขึ้นมาซัดแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวเริ่มเฮ้ย ตัวเริ่มเลย ลงก่อน ลงก่อน ไปจับปลากิน เอ้า ขึ้นมาได้ไงเนี่ย อ๋อ แค่กดเดินหน้าเท่านั้นก็จะขึ้นให้ ไม่มีตก ไม่มีอะไร โอเค ง่ายหน่อย ง่ายหน่อย ปึ๊บ อย่างนี้ ปึ๊บ ไอ้สาวน้อยสู้ชีวิต assassin ในโลกที่เต็มไปด้วยน้ำ เราไม่ช่างเรายังไม่รู้ชื่อตัวละคร พี่สาวของเรานะตอนนี้เรารู้แค่ว่าน้องชื่อทาคุโอทาคุ ปีนต้นไม้ ปีนต้นมะพร้าว เอ้ยอะไรเนี่ยแมงวัน อะไรอ่ะ มีศพแถวนี้เหรอ อะไรเยอะเลย ปีนไงต่อ นี่เหรอไม่ได้อ๋อนี่นี่นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ไป อ่ะ นั่นไงเรืองแสงด้วย ก็ใช้ได้นะ อ๋อเอ๊ะแมป ตอนนี้เราเป็นจุดดำๆใช่ไหม ไม่ใช่ ขอเดินดูรอบๆหน่ มันมีคนอยู่ด้วยคนตัวขาวๆอ่ะ ดอกไม้ข้างบนปีนได้ โอ้เก่งเว้ย ถ้าในโลกความเป็นจริงเนี่ยอันนี้เด็กคนนี้เก่งมาก สามารถปีนตึกอะไรนู่นนี่นั่นได้เสียงอะไรวะ จะไม่มีสัตว์กลายพันธุ์มาถล่มเราใช่ไหม เฮ้ยนั่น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  กดวิ่งไม่ได้เหรอ ไม่เรือเร่งได้แต่คนเร่งไม่ได้ วานตัวเริ่มเลย เฮ้ย มันเหมือนอยู่ใกล้มากเลยอะ ไม่ลงไม่ลงขึ้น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  ข้างบน ขึ้นไปได้ไหม supply อ๋อสัญลักษณ์ home supply แล้วก็ supply คืออะไร supply get turret get turret get turret แปลว่าอะไรวะ นี่มันเที่ยงแล้วเนี่ย ขอแปลก่อน get turret อ๋อ supply รวมๆเหรอ แล้วก็ secret อ๋อ ดีนะ มีแมปบอกเอ้ย secret มี2จุดใกล้เรา โอเค มี2จุดใกล้เรา ไปเอา supply ก่อนแล้วกันด้านล่างสินะ ไม่ใช่ว่าชั้นบนมีนะ มีเปล่าวะ เออสนุกกว่า game หมาอีก ดูแล้วมีอะไรเยอะแยะ นี่ ลงข้างล่างได้เปล่า นารูโตะ 1/60อ๋อเก็บบันทึกไว้ เสียงแมวน้ำ <laughs> นี่ แล้ว secret อยู่ไหนอะ secret อยู่ใกล้เรานี่ อ๋อเราได้หนึ่งแล้ว อีกหนึ่งไหนไหนไหน หนึ่ง น่าจะอยู่ด้านบนแน่เลยเนี่ยถ้าเราหันไป หันซ้ายหันซ้าย ตัว หันซ้ายเหรอ ด้านบนชัวร์เลย แต่อยู่ทางซ้ายแน่ ไหน secret หรือเปล่า โอ้เสียงปลาวาฬ ไม่มีหรอ วาฬจะรอกินเราอยู่นะ เอ้ยนี่ไงทางขึ้น เฮ้ย เฮ้ยต้องมองขึ้นนั่นไงโอ้ supply โอ้ว้าว ได้อะไร Emergency นี่เม็ด เย้ อ้าว มาเองเลยเหรอ ยัง <laughs> ไม่ได้หา secret อีกอันหนึ่งเลย โอเคโอเคชีวิตน้องเอาก่อนเอาชีวิตน้องก่อน มานี่มานี่เดี๋ยวเย็บตับเย็บไตให้ โอ้โอเคไส้ไม่ไหลอย่าจับพี่เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ใจเย็นน้องใจเย็น โอเคไม่เป็นไรแล้วนะไม่ต้องกินข้าวด้วย <laughs> รักษาแผลอย่างเดียวแล้วก็นอน ไม่กินอะไรทั้งนั้น ในอดีตปุ๊บเป็น ชาวประมงที่ใช้ชีวิตในการหาปลาประมาณนั้นครอบครัวหาปลาทุกคนหาปลา Setting World อ๋อก็คือโลกที่ล่มสลายไปแล้วน่าจะล่มสลายไปนานแล้วมั้ง ก็เลยใช้ชีวิตในการหาปลาเป็นหลัก <coughs> เอ๊ะว่าไงน้องดีขึ้นยัง เฮ้ยเหมือนแผลติดเชื้อนี่ตรงแขนมีอะไรดำๆด้วย โอเคเปล่าโอเคเปล่า คุยหน่อยคุยหน่อย
Tickled Pataku, Nidfa.
หาไฟมอง crate เหรอ crate แปลว่าอะไร ลัง หาลังไม้มาเพิ่ม น่าจะหมายถึงหาลังไม้ที่เป็นแบบ supply วาย ซ่องกล่องเฮ้ยเอ๊ะอะไรอะไร คืออะไร Location at map อ๋อเปิด map มีอะไรวิบวับวิบวับไหม น่าจะมีของนะถ้าเจอวิบวับ นี่เจอคนเจอคน ต้องมีคนยืนแบบหลอนๆอยู่ มีคนไหมวะ ต้องมีดิคน อินเห็นจะๆเลยตัวขาวๆ โอ้เฮ้ย นี่ปลากลายพันธุ์ เฮ้ กินเราโอ้โห ตัวอย่างใหญ่ ชีวิตจะปลอดภัยไหมเนี่ยอะส่องสัตว์ เฮ้ อ๋อต้องหาส่องสัตว์ให้ครบ งั้นเหรอ เนี่ยกลับไปตึกนั้นก่อนไปหา secret ก่อน นี่แล้วเราจะรอดไหม ไอแอะแอะ กลับไปตึกนั้นก่อน ไปรีบไปรีบไปเดี๋ยววานมากินเงียบ มี secret อีกที่หนึ่งสิเนี่ย อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ โอเค ที่หนึ่ง ต้องสำรวจให้หมดนะ ไม่มีต้องขึ้น ขึ้นขึ้น ไหนอีกวะ ไม่มีแล้วน่าอยู่ด้านบน หรือไม่ก็อยู่ด้านล่างแน่เลย secret อีกที่หนึ่ง โอ้ยอย่างเก่ง ซีมีที่ปีนไหม ว่าอันนี้วะ นี้เปล่า นี่อะไร เกตที่หนึ่งตรงไหนวะไม่ใช่ข้างล่างนะ เสียงวานพ่นน้ำดังดัง ลงไปอย่างนี้ ลงไม่ได้ ยังไงก็ไม่ตกอยู่แล้วอ่ะ เออทำดีกว่า game อื่นที่เล่นนะ เอ้ยมันดีอยู่นะเนี่ย game 2015ทำไมได้คะแนนต่ำอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ย ทางลง อีกทางเหรอ เอ้ย secret วิหลุดท่อหลุดท่อ หลุดท่อ เย้ secret เอ้ยหนุกว่าหนุกว่า อาทิตย์เหรอ เออดีอย่างน้อยก็บอกว่าตรงไหนมี secret บ้างเอ้ย game นี้มันชิลดีนะ มาเพื่อชิลเลยเฮ้ยถูกใจถูกใจมาเพื่อชิลโดยเฉพาะเลย game นี้ ถูกใจสายชิล ไม่แย่เลย โดดก็ auto ทุกอย่าง auto หมดเราแค่กดปุ่มเดียวเท่านั้น ปุ่มควบคุมทิศทาง หมดแล้วหมดแล้วเคลียร์แล้วตรงนี้ ซูมได้ไหมซูม ให้เมาส์ซูม เมาส์ก็ซูมไม่ได้ อยู่ไม่มีลุ้นไม่มีตกอะไรทั้งนั้น game ดี game ดี แต่ภาค2เห็นว่าพัฒนาเรื่อง puzzle ไปด้วยอยากเล่นไวๆเดี๋ยวเล่นให้จบภาคแรกก่อน โอเค กลับบ้านดีกว่า <laughs> ขึ้นน่าจะง่ายกว่านะดูไม่เมื่อยดี นกจับกาไปปิ้งกินนะ โอเค ต้องไปลุยกับปลาวาฬนะเราคงไม่ ซีมองเท่งเพราะวานใช่ไหม ได้ยินเสียงว่ายฮะ ลองไปบวกสักหน่อยดีกว่า บ้านอยู่ไหนนะ โอเค เฮ้ยลงไปบวกเลย วู้ฮู้ อยู่ไหนอยู่ไหนวู้ เออไม่ทำอะไรเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นซัดขึ้นซัด เฮ้ยอ้าวซากเรือเอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เอ๊ะ เอ้ย มีบวกมอเตอร์ด้วยเหรอ เอาบีทำอะไรอ่ะ คืออะไรวะ ทำอะไรอะไรได้ นี่ก็เร่งธรรมดาเอา B อ๋อ LB คือ boost ต้อง boost เพื่ออะไร ก็เพื่อชีวิตรอดแน่ๆเลย ต้องมีสัตว์ประหลาดแหง่ น้องก็ไม่ไหว เฮ้ยเออใช่ต้องไปส่อง supply นี่ว่า เฮ้ยเช้าแล้วเหรอ ระบบกลางวันกลางคืนนี้มันเหมือน Minecraft เหรอที่ว่าแบบนับวันไปเรื่อยๆไม่ได้แบบเอาตาม cutscene หรือตาม progress ของเกมอะ ระบบมันก็ทำหน้าที่ของมันไปส่วน โอ้ซูมได้ซูมได้ เออน่าจะต้องส่องจากยอดเสา ต้องไปที่เดิม เย้พอก่อนดีกว่า เฮ้ยดีว่ะดีว่ะ Fast Travel Home ก็ได้อ๋อโอ้ Make postcard คืออะไรโอ้ถ่ายรูป อะไร Wish you were here อ๋อ use postcard feature เอ้ยหนุกใช้ได้อยู่ ดีกว่าที่คิดแฮะ เกม 2015 นี่มัน แจ่มจริง ซื้อมาตอนลดราคาด้วยดิตอนนี้ราคาเท่าไหร่ละ ไม่กี่สิบบาทเองมั้งตอนซื้อมา ตอนนี้400อย่างคุ้มมา400โอ้ภาค2 500เลยเหรอ ออกมาตอน2022นี่เราจะได้เล่นเป็นตัวน้องด้วย งั้นพักเกมหมาไปก่อนเอา Submerged ก่อน โอเค